อาเคียมีการสังเคราะห์พลังงานไฮโดรเจนออกซิเดชันได้ อีโคไลและแลคโตแบซิลลัสเป็นแบคทีเรียที่ต่างกันตรงที่อีโคไลเป็นแกรมลบ ส่วนแลคโตแบซิลลัสแกรมบวก โปรติสต์ไม่มีระยะเอ็มบริโอ สามารถอยู่แยกกันอยู่อย่างอิสระไม่ต้องเป็นซิมไบโอซิส มีทั้งที่สังเคราะห์แสงได้และสังเคราะห์แสงไม่ได้ สาหร่ายสีเขียวบางตัวมีไคตินอยู่ในผนังเซลล์ แบคทีเรียแกรมบวกมีเปปติโดไกลแคนหนา เช่น แลคโตบาซิลลัส คลอสตริเดียม สเตปไฟโลคอคคัส